สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวต้นสตูดิโอนะครับ ประเด็นที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็ เป็นการแตกประเด็นนะครับจาก นะครับ คำพูดคำพูดหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเอ่ยชื่อช่องนะมามาจาก เฟซบุ๊ก ของอาจารย์เสนรินทร์นะ แกบอกว่านะครับมีคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับ คนที่คนก็รู้ว่าใครนั่นแหละนะครับ คือประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ แกพยายามที่จะพูดตลอด นะพูดตลอดเรื่อง นะครับเรื่องศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นศรัทธาองค์ปู่ศรัทธา ในตัวลุงกับป้าต่างๆนะครับคนคนนี้จะคอยมา คล้ายๆกับในเรื่องราวเนี่ยนะครับจะด้อยนะครับถ้าถ้าถ้าพวกเราพูดถึงว่า ด้อยศรัทธาคนอื่น นะครับ แต่ ตัวเองกลับมา สร้างศรัทธาของตัวเองแบบนี้ ด้อยศรัทธาคนอื่นยังไงก็อย่างเช่นนะครับองค์ปู่ปาริจิตที่เขาสร้างมาด้วยแรงศรัทธา แรงความ ศรัทธาของ เอฟ ซี ต่างๆนะครับในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ที่เขาก็รู้ว่าองค์พญานาคเนี่ย นะครับในกับพื้นที่ของแถวอีสานตอนบน อีสานตอนกลางก็ดีเนี่ยเขาจะ ผูกพันแล้วก็ศรัทธาในเรื่ององค์พญานาค นะครับคุณก็ไปว่าองค์พญานาคเป็นปูนปั้นบ้างแหละ เป็นงูเขียวบ้างแหละนะครับเป็นงู อะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะสรรหามาพูดได้ นะเหมือนเป็นการที่จะ ด้อยค่าของคนอื่น ด้อยค่าความศรัทธาของคนอื่นที่เขามี อันนี้พวกเราเหล่า เอฟ ซี ก็รู้ดีว่า เขาคนนี้มีนิสัยเป็นยังไง นะครับ ทำไมเขาถึงพูดได้เพียงนี้ นะครับ เขาถึงออกมาว่า นะฮะออกมาว่าคนอื่นนะครับได้ถึงเพียงนี้ แต่พอเมื่อวานนะครับเมื่อวานที่เขาออกคลิปหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่มี ยูทูบเบอร์หลายช่องเอาไปวิเคราะห์เอาไปตีความนะครับ ในเรื่องการที่ออกมา หรือมีอะไรจากวัตถุมงคลที่จะทำขึ้นมานะครับที่จะทำที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ย นะครับองค์อะไรองค์พระนาคปกเหรอถ้าผมจำไม่ผิดผมดูในคลิป นะครับ แล้วมีการประมูลไหมอ่า มีการเรียกศรัทธาของ เอฟ ซี ไหม นะครับ ให้มาประมูลใน ในของของตนที่บอกว่าจะทำบุญเนี่ย ที่จะทำสิ่งต่างๆ ทำไมถึงไปด้อยค่านะ ไปด้อยค่าศรัทธาของคนอื่น นะครับแต่กลับมายกย่องในศรัทธาของตัวเอง พี่ทำแบบนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เหมือนกับเป็นการเกลียดตัว กินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง ถ้าพูดอย่างนี้มันมันมันอ้างวลีสามก๊กได้นะครับว่า ผู้ถมน้ำลายรถฟ้ามันก็ลงมาโดนหน้าตัวเอง นะครับ ตัวเองได้ไปว่าเขา ว่ามีศรัทธาอย่างนั้นหากินกับศรัทธาอย่างนี้ หากินกับเรื่องราวความศรัทธาของคนอื่น นะครับ แต่ กลับมาผูกศรัทธาของตัวเอง เหมือนอย่างนี้มันเหมือนกับเป็นการทำเอาหน้าไหม นะเหมือนกับทำเอาดีเข้าตัว นะแล้วก็เอาชั่วใส่คนอื่นหรือเปล่า อันนี้ผมตีความนะผมตีความจากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะครับผมมองว่า คุณจะไปดึงศรัทธาของคนอื่นมาเนี่ยนะครับ อันนั้นไม่ว่านะครับแต่มันไม่จำเป็นจะต้องมาโจมตีกันนะครับบอกว่า คนคนอื่นศรัทธาเรื่องนี้มันผิด ความศรัทธามันไม่ขึ้นอยู่กับถูกผิดครับมันขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณของแต่ละคนว่าเขาจะศรัทธาอะไร เขาจะร่วมสร้างอะไรเป็นเรื่องของเขา นะครับการที่คุณศรัทธาอะไรคุณก็ทำไปดี ในเรื่องนี้เกี่ยวข้องกันไหมมันมีเกี่ยวข้องกันแน่นอน ลุงพลก็พญานาคพี่ก็ทำเรื่องพญานาค นะ แค่พญานาคคนละแบบ แต่ศรัทธามันก็เหมือนกันแหละนะครับมันก็ หากินกับพญานาคเหมือนกันแหละถ้าผมจะพูดนะนะ มันก็หนีไม่พ้นเรื่องนี้อยู่ดี เห็นไหม การที่คุณออกมาพูดแบบนี้มันเหมือนกับ เขาจะมองเขาจะมองว่ายังไงอ่ะ เขาจะมองว่าพี่เป็นคนยังไงอ่ะ เออ ไปพูดให้ร้ายคนอื่นในเรื่องนี้แต่คุณกลับมาทำในเรื่องนี้ซะเอง หาศรัทธาเหมือนกันยังหาศรัทธายังร่วมร่วมกัน ประมูลหรือร่วมกันอะไรก็ตามเนี่ย มันเข้าข่ายอีหลอบเดียวกัน แต่ลุงพลเขาไม่ได้แบบนั้นเขาไม่ได้มาประมูลประมูลอะไรหรอกเขาก็ทำของเขาไปเรื่อย ทำพญานาคพญาเขาบูรณะไปเรื่อยอันนี้มันไม่เกี่ยวกันอันนี้คุณ คนละอย่างเลยอันนี้ศรัทธาเรียกกันมาตรงๆเลยเนี่ยศรัทธามาให้ประมูลของนี่เขาเรียกว่าศรัทธามาตรงๆเลย นะครับ เหมือนที่ผมประมูลตะขอช้างอ่ะมันก็เป็นศรัทธาใช่ไหมล่ะ ผมก็ไม่ปฏิเสธว่าผมไม่ได้ศรัทธาและผมก็ไม่ได้ไปพูดให้คนอื่นด้วยว่าศรัทธาแบบนี้มันไม่ดีนะอย่าไปทำนะมามามาเรียกเข้ามาศรัทธาซ่องเหมาต้นดีกว่า มาซื้อของกับช่องบ่าวต้นผมไม่เคยไปพูดอย่างนั้นนะครับผมไม่พูดพูดทำไมนะครับผมก็ขายของแล้วก็หากินในเรื่องความเชื่ออยู่แล้ว ถูกไหมผมไม่เคยไปด้อยค่าคนอื่นว่า คนนั้นคนนี้ นะครับศรัทธาอย่างนี้คุณห้ามไปพูดนะ เออคุณห้ามไปทำนะคุณมาทำกับฉันดีกว่านี่ทำกับฉันได้บุญทำกับคนนั้นได้บาป แบบนี้มันได้ไหม นะ มันทำแบบนี้ได้เหรอผมอยากถาม นะครับ โอ้ นะครับถ้ายังหนีไม่พ้นเขาเนี่ย ก็อย่าไปว่าเขาเลยนะครับนะถ้าหนีไม่พ้นเขาก็อย่าไปว่าเขา นะครับมันจะเป็นการเข้ามาหาตัวเองนะครับมันเป็นการเหมือนจิวยี่ถ่มน้ำลายรถฟ้านะครับถ่มน้ำลายรถฟ้า มันก็ลงมาโดนหน้าตัวเรานั่นแหละ ถูกไหมครับ นี่ พี่พี เอฟ ซี ทั้งหลายแหละ นะที่มันก็มีคนที่เดินตามเขานั่นแหละแล้วก็มาเม้นกับช่องบ่าวต้น ก็เม้นไปเรื่อยนะครับผมไม่ได้ว่านะเม้นก็เม้นอะไรเป็นความคิดอิสระของคนนะครับช่องผมเป็นสาธารณะอยู่แล้วจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไป แต่ให้มันอยู่ในขอบเขตที่สมควรนะครับ เป็น เอฟ ซี ฝั่งนู้นมาพิมพ์ฝั่งนี้ได้ไหมได้ก็มาดิไม่ได้ว่านะครับผมก็ไม่เคยว่า นะครับแต่พิมพ์มันอย่ามาให้มันเกินไปจนมันสร้างความแตกแยกแบบสุดโต่ง นะครับถ้าขนาดไหนขนาดหนึ่งก็ได้นะครับ มันไม่มีปัญหา แต่เรื่องนี้ผมต้องพูดไง นะครับผมพูดว่าพี่ทำไม่ถูก การที่จะไปด้อยศรัทธาคนอื่นนะครับแล้วมาเรียกศรัทธาให้กับตัวเอง นะครับมันเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ ไม่ควรทำอ่ะ นะพี่นะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ทำเพื่ออะไรทุกวันนี้พี่ทำเพื่อ เพื่อเงินจริงๆเหรอ หรือเพื่อพี่พี่จะเรียก อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะศรัทธา เอาแสงเข้ามาหาตัวเองเหรอหรือจะ คล้ายๆกับจะเปลี่ยนโฉมหน้าตัวเองให้เป็นนักบุญอย่างนี้เหรอนักบุญในค่าคนบาป แหมเห็นไหมล่ะ นะครับข้างหน้าสร้างนักบุญแต่ว่าข้างหลังยังด่าเขาอยู่อย่างเงี้ยมันก็ ไม่ใช่นะ นะครับคลิปนี้ก็อยากจะฝากฝากให้ เอฟ ซี ดูด้วยว่าตาสว่างหรือยัง อันนี้ผมไม่ได้โจมตีใครนะผมไม่ได้ว่าใครนะคลิปนี้นะผมดูตามเนื้อผ้านะครับ ดูตามลักษณะที่มันเป็นน่ะ นะครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงไหมพี่ๆทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาแล้วกัน นะครับว่าผมผมพูดไปเนี่ย มีเหตุผลต่างๆมากพอไหม นะ ค่อยว่ากันศรัทธามันขึ้นอยู่กับความเชื่อ ขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคล คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะ